สวัสดีครับ ผมวรศักดิ์ชาญไพบูลย์รัตน์นะครับ จากโชว์รูมรถยนต์ Volvo MW1 บางบัวทองนนทบุรีครับ ในส่วนของ Volvo MW1 นะครับเริ่มต้นเมื่อ 5 ปีที่แล้วทาง Volvo ประเทศไทยนะครับ ก็มาชวนนะครับ บอกว่าทาง Volvo มีนโยบายจะขยายธุรกิจของ dealer มายังพื้นที่นนทบุรีบางบัวทอง ในส่วนของ MW เองเนี่ยก็ทำรถยนต์มา 30 ปี นะฮะแล้วก็มองไปถึงรถที่มีอนาคตก็คือรถที่เป็นพลังงานไฟฟ้ากับแบรนด์รถยนต์พรีเมียมอย่าง Volvo
ครับ
รวมถึงตัวแบรนด์ Volvo เองเนี่ยสำหรับตัวผมก็เป็น passion อยู่แล้วนะครับ เพราะ ผมใช้รถ Volvo มาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นก็มีความประทับใจ ในตัวแบรนด์ ตัวรถ แล้วก็ตัวคุณภาพของรถนะครับเรามีหลักการชัดเจนนะครับว่าเราจะต้องสร้างประสบการณ์ให้ลูกค้าของ MW นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ลูกค้าเยี่ยมชมโชว์รูมเรานะครับ ก็จะสร้างความประทับใจนะครับ จากการที่ได้เห็นรูปแบบ ดีไซน์คอนเซปต์ของโชว์รูม ต่อมาคือทีมขายที่ปรึกษาการขาย ก็จะพานำชมแนะนำนำเสนอรถที่ถูกกับความต้องการของลูกค้า หรือในบางครั้งเองเราก็ยังมีบริการนัดหมายนะฮะเพื่อจะนำ test drive ของเราเนี่ยไปให้ลูกค้าขับที่บ้านเพราะเราเข้าใจดีว่าการตัดสินใจซื้อรถหนึ่งคันนะฮะอาจจะมีสมาชิกครอบครัว อาจจะมีมุมมองที่อยากจะถาม
ครับ
อยากจะทดสอบตัวจริงนะฮะทางที่ปรึกษาการขายของเราพร้อมกับ Product Master ก็จะนำรถไปให้ลูกค้าชมที่บ้าน พร้อมกับทดลองขับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่เราสร้างประสบการณ์ให้ลูกค้าได้นะครับ และโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าหลายหลายท่านอาจจะมีความไม่เข้าใจหรือมีความรู้สึกยังไม่คุ้นเคย
ครับ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะนำข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแนวทางการใช้รถ รวมถึงความมั่นใจเมื่อเลือกรถยนต์ไฟฟ้ากับ Volvo แล้วเนี่ยรับรองว่าลูกค้าจะรู้สึกว่ามันคือทางเลือกที่ใช่ นั่นคือสิ่งที่ MW นำเสนอครับ ปัจจุบันรถยนต์ Volvo เรานะฮะ มีทีมงานออกแบบที่เป็นคนรุ่นใหม่นะฮะมีเทคโนโลยีไฟฟ้าอันดับต้นๆของโลก รวมถึงสมรรถนะของรถยนต์ที่อยู่ในรถคันเดียวเนี่ยท่านจะได้ทั้งเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของพลังงานไฟฟ้า แล้วก็รวมถึงวิสัยทัศน์ที่จะเป็นรถยนต์รักโลก รับรองว่า Volvo จะนำสิ่งที่ ท่านต้องการคำตอบในรถหนึ่งคันเนี่ยอยู่ใน แบรนด์รถยนต์ Volvo แน่นอน ทาง Volvo เองเนี่ยนะครับได้เลือกที่จะคิดค้นนะฮะทำการวิจัยหรือว่าทดสอบเนี่ย รถยนต์ไฟฟ้าอย่างครบถ้วนนะฮะก่อนที่จะปล่อยสู่ตลาดนะฮะรวมถึงรถยนต์ Volvo เนี่ยยังมีเทคโนโลยีนะครับที่คู่มากับความปลอดภัยสมรรถนะ และตัวแบตเตอรี่ซึ่งเป็นหัวใจของรถยนต์ Volvo ทาง Volvo เองเนี่ยได้นำเสนอรูปแบบการบริการที่เรียกว่า VPS นะฮะ Volvo Personal Service เรียกสั้นๆก็คือรูปแบบการบริการที่ให้ความเป็นเฉพาะตัวรถทุกคันนะฮะที่ออกโดยVolvo นะครับหรือท่านเจ้าของรถ Volvo ทุกคันเนี่ย ได้รับการบริการแบบเฉพาะตัว ก็คือเริ่มต้นที่การ นัดหมายทางฝ่ายบริการของเราเนี่ยมีรูปแบบชัดเจนว่าเราจะให้ความสำคัญกับการศึกษาข้อมูลรถนะฮะ รับฟังปัญหา เอามาวิเคราะห์แล้วก็เสนอแนะแนวทางการดูแลการแก้ไขตลอดเวลานะครับท่านสามารถที่จะติดต่อนัดหมายทางโทรศัพท์ เข้ามาหาช่างเทคนิคเป็นการเฉพาะบุคคลได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เติมความกังวลสำหรับลูกค้า มีความคิดที่จะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าหรือท่านที่ใช้รถไฮบริดอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้จะหมดกังวลทันทีทาง Volvo เองเนี่ยได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาทั้งหมด 2 รุ่นนะครับเริ่มต้นจาก XC40 แล้วก็มา C40 ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับ และล่าสุดเนี่ยที่กำลังจะเปิดตัวสู่ตลาดเมืองไทยนะครับก็คือรุ่น ex30 ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับของ Volvo ที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับจะเป็น SUV smallest SUV ขนาดเล็กที่สุดที่เป็นแพลตฟอร์มไฟฟ้าล้วนซึ่งจะสร้าง Impact ให้กับตลาดรถยนต์ทั่วโลกแน่นอนเพราะรุ่นนี้คือรุ่นที่ Volvo เองเนี่ยมั่นใจว่าจะเป็นทางเลือกให้กับผู้ใช้ประเทศไทยวันที่ 19 เดือน 9 พบกันที่โชว์รูม MW1 นะครับเราจะนำรถยนต์คันจริงๆมาให้
ด้วย
ลูกค้าได้ชมนะได้ทราบถึงสมรรถนะของมัน
ครับ
สเปคของมันนะครับแล้วก็ทาง
ครับผม
MW1 ก็ยังมีช่องทางฮอตไลน์นะลูกค้าที่มาสามารถโทรสอบถามนะครับหรือลงทะเบียนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ทาง Facebook Line แอดหรือโทรศัพท์เข้ามาเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวข้อมูลต่างๆนี่คงจะส่งให้กับทางผู้ที่สนใจได้ติดต่อเข้ามาเรียนเชิญนะครับท่านที่สนใจนะครับหรือว่าแฟนรถยนต์ Volvo ที่มองหาอยากจะทดสอบอยากจะได้ข้อมูล ทางทีมขายที่ปรึกษาของเราเนี่ยพร้อมจะแนะนำนัดหมายนำชมนะครับให้ลูกค้าได้ตัดสินใจ ได้มีข้อมูลครบไม่ว่าจะ มีข้อมูลมาแล้วหรือว่าใช้รถยนต์ Volvo อยู่แล้วหรือยังไม่เคยใช้มาก่อนนะครับเชิญที่รถยนต์ Volvo MW1 ได้เลยครับ